และในช่วงต่อไปนะคะ ถ้าขาดบุคคลท่านนี้นะคะ เรียกได้ว่านะคะ ดิฉันก็คงไม่สามารถที่จะมายืนอยู่ในเวทีนี้ได้นะคะ แล้วก็ Success More ก็คงจะเติบโตไม่ได้อย่างทุกวันนี้นะคะ บุคคลท่านต่อไปนะคะ มีความสำคัญอย่างยิ่งทีเดียวนะคะ ท่านจะมาตอกย้ำนะคะถึงวิสัยทัศน์ของบริษัท Success More นะคะ แล้วก็จะมาพูดถึงโปรโมชั่นเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะคะ เพื่อให้นักธุรกิจของเรามั่นใจนะคะ วินาทีสำคัญนี้นะคะ ขอให้พวกเรานักธุรกิจ Success More นะคะ ลุกขึ้นยืนเลยนะคะ และขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ เลยค่ะ ดังอีกค่ะ ขอเสียงปรบมือดัง ๆ อีกค่ะ ดังเลยค่ะ ขอทุกท่านพบกับนายแพทย์ Sitthawee เกียรติชวนันท์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ นักธุรกิจ Success More และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันนี้ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่มีความหมายมาก ๆ เพราะว่างานครั้งนี้เป็นงานครั้งที่ 4 ของงานที่ชื่อว่า Inspiration ใครที่มาวันนี้แล้วเรารับรู้ว่าเราได้พลังที่เพิ่มมากขึ้นจากงาน Inspiration ในครั้งนี้บ้างครับ ให้ Say I เลยครับ งานแบบนี้ผมเชื่อว่านะครับทำให้หลายท่านสามารถยกระดับความมั่นใจในเรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้นในระยะเวลาเพียงแค่ 7 เดือนเท่านั้น เราสามารถมีรหัสไดมอนด์คู่แรกเกิดขึ้น และเรายังมีรหัสไดมอนด์ที่จะตามมาอีกเป็นจำนวนมากมาย อย่างคุณภูดิตพระวลีธรก็ถือว่าเป็นไดมอนด์ที่จะ qualify ในเดือนนี้อีก 1 เดือน เพราะฉะนั้นเดือนหน้าคุณภูดิตก็จะมารับเช็คอีก 150,000 บาท เรากำลังเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ รางวัลแห่งความสำเร็จจะมีเพิ่มมากขึ้นเพื่อเติมเต็มชีวิตของเรา การที่เกิด Success More ขึ้น มันล้วนแล้วเกิดจากแรงบันดาลใจของเราสองคนก็คือตัวผมกับคุณนพกฤษคือเรามีความคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราอยู่ในธุรกิจเครือข่ายมายาวนาน เราสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายในระดับสูง แต่เราไม่สามารถที่จะส่งต่อความสำเร็จได้ เพราะมีบางเรื่องที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ผมเคยมีโอกาสเข้าร่วมกับบริษัทขายตรงนะครับชั้นนำจากประเทศสหรัฐอเมริกาถึง 6 บริษัทด้วยกัน และมี 3 บริษัทนั้นที่ผมเคยสามารถรับรายได้สูงถึง 1 ล้านบาทต่อเดือน แน่นอนครับว่าการจะประสบความสำเร็จในระดับนั้นต้องใช้ความรู้ ต้องใช้ความสามารถ ต้องใช้ความพยายาม ต้องมีความตั้งใจนะครับ ในระดับที่สูงและก็เข้มมากที่จะประสบความสำเร็จ แต่ทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จ ก็จะเกิดปัญหาที่เราควบคุมไม่ได้ มีคนที่ตามหลังเรามา นั่นก็คือองค์กรของเรานะครับ ที่ท้ายที่สุดเขาก็ไม่สามารถที่จะส่งต่อความสำเร็จได้เช่นเดียวกับตัวเรา เราสองคนก็เลยมีปณิธานที่แน่วแน่ว่า เราต้องการสร้างโอกาสทางธุรกิจที่ได้ใช้ความรู้ในธุรกิจของเรา ความเข้าใจในธุรกิจของเรา และการที่เรามีทักษะในการบริหาร คุณนพกิจมีทักษะในการบริหารองค์กรมาก่อน ผมเองก็มีทักษะในการบริหารในแวดวงราชการ เพราะรับราชการอยู่ 20 ปีเต็ม นอกจากนั้นยังเป็นเจ้าของคลินิกความงามอยู่ทั้งหมด 8 แห่งด้วยกัน เพราะฉะนั้นในการเติบโตของ Successmore ผมคิดว่าความรู้ความเข้าใจของเราในธุรกิจ เราสามารถสร้างความเติบโตในธุรกิจ Successmore ได้ แน่นอนครับว่าเมื่อเราพูดถึงการเติบโต แสดงว่าชีวิตของพวกเราทุกคนที่เข้ามาร่วมอยู่ในครอบครัว Successmore ชีวิตของเราจะดีขึ้น คุณภาพชีวิตของเราจะดีขึ้น แต่เมื่อเราประสบความสำเร็จแล้ว สิ่งที่ต้องได้ตามมานั่นก็คือความมั่นคงระยะยาว เราคงไม่ได้หวังว่าเราจะมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่ต้องมีความมั่นคงระยะยาวควบคู่ไปด้วย เพราะฉะนั้นปณิธานของ Successmore เราก่อตั้งมาเพื่อเป็นธุรกิจระยะยาวที่ส่งต่อความสำเร็จได้จริง ๆ ครับ คนที่เข้ามาอยู่ร่วมในธุรกิจ Successmore คุณอาจจะมีความรู้ความเข้าใจมีประสบการณ์มาก่อน หรือไม่มีก็ได้ เมื่อเข้ามาแล้วขอให้เรียนรู้ตามระบบ เราจะมี Successmore Leadership Academy จะมี Code Master System ที่ออกแบบเครื่องมือต่างๆ เพื่อทำให้พวกเราได้ใช้เครื่องมือในการส่งผ่านความคิดความรู้ทักษะพลังและก็วินัยในการสร้างธุรกิจของตัวเราเอง เมื่อเราประสบความสำเร็จ สิ่งที่ตามมาก็คือเราต้องมีความสุขที่จะอยู่ร่วมกันในครอบครัวนี้อย่างยั่งยืนด้วย การที่เราประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ คุณจะเติมเต็มชีวิตในหลายเรื่องด้วยกัน คุณจะมีความสุขในหลายด้านด้วยกัน เรื่องหนึ่งที่สำคัญที่ผมเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนอยากได้ นั่นก็คือการเติมเต็มชีวิตในเรื่องของการท่องเที่ยว ไหนใครอยากท่องเที่ยวฟรีบ้างครับ ให้เซอาย ผมเข้าร่วมธุรกิจเครือข่ายเมื่อ 16 ปีที่แล้ว สิ่งที่ต้องการไม่ใช่ในเรื่องของรายได้ สิ่งที่ต้องการคือในเรื่องของเวลา เพราะหมอคนหนึ่ง เป็นอาชีพที่ไม่มีเวลา อยากมีเวลาเพิ่มมากขึ้นจึงตัดสินใจมาทำเครือข่าย และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผม อยากได้มากๆ นั่นก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยว อยู่ในธุรกิจเครือข่ายมา 16 ปี 3 ปีแรกไม่ได้ร่วมในการท่องเที่ยวของบริษัทนั้นๆ อีก 13 ปีหลัง ผมได้มีโอกาสเดินทางท่องเที่ยว กับบริษัทเครือข่าย ถึง 30 ทริปด้วยกัน ถึง 30 ทริปด้วยกัน แล้วก็มีทริปหนึ่งที่ รู้สึก จริงๆต้องบอกว่ามีหลายทริปที่รู้สึกดีๆ รู้สึกว่ามีความสุขมากๆ เพราะมันเติมเต็มชีวิตของเราได้จริงๆ ทริปที่ผมชอบมากเป็นทริปที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวบนเรือสำราญ เป็นเรือสำราญขนาดใหญ่ เป็นเรือสำราญที่หรูหรา ผมมีโอกาสท่องเรือสำราญโดยที่ไม่ต้องจ่ายสตังค์เพราะบริษัทออกค่าใช้จ่ายให้เราหมด ถึง 3 ทริปด้วยกัน ทริปแรกเป็นการล่องเรือสำราญ ที่หมู่เกาะตาฮิติ ทริปที่ 2 เป็นการล่องเรือสำราญที่ทะเลแคริบเบียน นะครับ ซึ่งเราต้องไปนะครับ จากไทยไปอเมริกา แล้วบินไปที่ไหนครับฟลอริดาไปลงเรือนะครับที่แคริบเบียน อีกทริปหนึ่งนะครับทริปที่ 3 ก็คือการล่องเรือสำราญเมดิเตอร์เรเนียน และเป็นทริปที่ผมประทับใจมากที่สุด เพราะว่า ไปในประเทศที่มีอารยธรรม มีตึก สวยงาม สามารถช้อปปิ้งได้ มีแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่สวยๆ งามๆ อยู่เยอะ ซึ่งเราได้วางโครงสร้างการท่องเที่ยวของ Successmore ไว้ถึง 5 ประเทศล่วงหน้าถึง 5 ปีล่วงหน้า ปีนี้ เราจะจบโปรโมชั่น รัสเซียเพื่อไปท่องเที่ยวประมาณสักเดือนมิถุนาปีหน้า แต่ครั้งหน้าเราจะไปท่องเที่ยว ที่ไหนครับ ที่ประกาศมาแล้ว เรือสำราญเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งเป็นเรือสูง 15 ชั้น ไหนใครอยากท่องเที่ยวนะครับ แบบ luxury บนเรือสำราญบ้างครับ Say hi เมื่อเรามีธีมว่าเราจะท่องเที่ยวบนเรือสำราญ แล้วเราจะไปกันหลายร้อยท่าน ในห้องนี้มีกี่ท่านครับ ที่อยากไปล่องเรือสำราญอย่างต่อเนื่อง ให้ say hi เพราะฉะนั้นท่านต้องล่องเรือสำราญขนาดเล็กก่อน ท่านต้องล่องเรือสำราญขนาดเล็กก่อน เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้เราจะไปล่องเรือสำราญ ขนาดเล็ก ชื่อว่า White Orchid ไหนใครที่จะล่องเรือสำราญดินเนอร์กับเราในค่ำคืนนี้นะครับ ยกมือขึ้นเลยครับ โอ้โห ผมขึ้นมาบรรยายเนี่ย หลายท่านต้องมั่นใจว่าเราได้ใช้ Roll On Success More นะครับ เพราะจะยกมือกันอย่างต่อเนื่อง เราล่องเรือดินเนอร์ในคืนนี้โปรโมชั่นที่ออกมาใหม่ จะเป็นโปรโมชั่นในการล่องเรือที่ประเทศฮ่องกงครับ บนเรือสำราญ Star Princess นะครับสูงถึง 12 ชั้นด้วยกัน เราจะล่องเรือสำราญ1คืน แล้วก็อยู่ที่ฮ่องกงอีก1คืน อยู่ที่มาเก๊าอีก1คืน ซึ่งทริปนี้เป็นทริปที่น่าสนใจมาก ผมว่าเราเหนื่อยทำงานหนักต่อจากนี้ 6 เดือน 7 เดือน และได้ไปท่องเที่ยว 2 ประเทศ ล่องเรือสำราญด้วยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อซักซ้อมไว้ก่อน พอปีหน้าเราจะเก็บคะแนนท่องเที่ยวตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไป เก็บคะแนนท่องเที่ยวเพื่อไปล่องเรือสำราญ เมดิเตอร์เรเนียนครับ เราจะต้องบินไปลงที่สเปนที่บาร์เซโลนา นะครับ แล้วไปประเทศไหนอีก บาร์เซโลนาเสร็จ ไปที่เมืองคาน โมนาโก ไปที่ฟลอเรนซ์ ไปดูอะไรครับ หอเอนปิซ่า แล้วไปเข้ากรุงโรม ไปอะไรครับ ไปดูโคลอสเซียมนะครับ ซึ่งเป็น1ใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก เพราะฉะนั้นเราจะอยู่บนเรือสำราญ5คืนเต็มๆนะครับ ในทริปนี้จะเป็นทริปที่ผมมั่นใจว่าคนที่ได้ล่องเรือตั้งแต่ลำเล็ก และไป Star Princess คุณจะได้ล่องเรือสำราญเมดิเตอร์เรเนียนแน่นอนนะครับ เราจะไปล่องเรือสำราญที่ชื่อว่า อะไรนะ Adventure นะครับLiberty ซึ่งสูง 15 ชั้นครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเราจะมี diamond เกิดขึ้นใน Success More ไม่ต่ำกว่า 20 รหัส เมื่อถึงวันนั้นนะครับ อีกประมาณปีครึ่งข้างหน้า ผมว่าไม่ต่ำกว่า 20 รหัส จะมีบางท่านที่สามารถขึ้นไปถึง Crown Diamond หรือว่าเป็น Imperial Diamond ซึ่งสามารถรับรายได้มากกว่า 2 ล้านบาทต่อเดือน ซึ่งแน่นอนครับว่าต้องเป็นใครหลายท่านในห้องนี้แน่นอน เรามาดูนะครับว่าการท่องเที่ยว ในครั้งนี้เราจะเก็บคะแนนอย่างไร เรามาดูครับว่า เราเก็บคะแนนทั้งหมด สำหรับทริปฮ่องกงมาเก๊า อยู่ที่ เท่าไหร่ครับ180 คะแนน cycle เราเก็บคะแนนท่องเที่ยวอย่างง่ายๆ ก็คือว่าดูจาก cycle ของเราเป็นหลัก ว่าเราจะมีคะแนนซ้ายขวาเราได้1รอบก็คือ1คะแนนท่องเที่ยวหรือ1 cycle point เพราะฉะนั้นเราเก็บสะสมทั้งหมด 180 cycle point ด้วยกัน ในระยะเวลา 7 เดือนก็คือตั้งแต่พฤศจิกายน 56 ถึงพฤษภาคมปี 57 เรามาดูว่า เงื่อนไขมีอย่างไรบ้างนะครับ ก็คือต้องมี1 New Direct Sponsor สปอนเซอร์ได้ไหมครับ1 Supervisor สปอนเซอร์ได้ไหมครับ ได้ง่ายมาก แล้วก็รักษายอดส่วนตัว 750 PV ต่อเดือน นี่คือการที่เป็นกติกาว่าแต่ละคนต้องพยายามรักษายอด 750 PV ต่อเดือนให้ได้ รหัสคู่เก็บเพิ่มอีก 1.5 เท่า เพิ่มเป็น 270 คะแนน เราสนับสนุนการท่องเที่ยวแบบรหัสคู่เป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สิทธินี้ในการพาคนที่เรารัก ไปร่วมท่องเที่ยวกับเราได้ และคนที่จะมีชื่อในเรื่องของการท่องเที่ยวในรหัสคู่ได้ต้องลงทะเบียนก่อนในวันที่ 30 เมษายนก็คือก่อนการท่องเที่ยวนะครับประมาณสัก 1 เดือน ผู้ที่เคยผ่านการท่องเที่ยวครั้งแรกมาแล้วก็คือผ่านคุณสมบัติไปเกาหลีแล้ว จะต้องเก็บคะแนน 240 Cycle Points ครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าผู้นำที่ได้ไปเกาหลี ทุกคนสามารถไปฮ่องกงมาเก๊าได้หมด เรามาดูนะครับ เงื่อนไขแล้ววิธีในการที่จะได้ไปทำยังไงครับ ในเดือนพฤศจิกานะครับ ทุกคนที่ตั้งเป้าหมายจะไปคุณต้องเป็นบรอนซ์ การเป็นบรอนซ์ยากไหมครับ ไม่ยากก็คือมีขาอ่อน 10,000 PV ขาแข็งนะครับ 15,000 PV หรือเท่าไหร่หาร 2 ก็ได้ ขาอ่อนคือไม่ต่ำกว่า 12,500 PV เราก็เป็นตำแหน่งบรอนซ์เราจะพบว่าในแต่ละเดือนเรามีคนที่สมาชิกหรือผู้นำที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งบรอนซ์เยอะไหมครับ เยอะไม่ยากตั้งเป้าหมายแล้วเราเป็นบรอนซ์ในเดือนพฤศจิกา แล้วก็ moving up ในเรื่องของตำแหน่ง ในเดือนธันวาให้เป็นตำแหน่ง silver และมกราย้ำที่ silver อีกครั้งหนึ่งก็ยังมีโอกาสนะครับ และในเดือนกุมภาต้องขึ้นเป็นตำแหน่งโกแล้ว และในเดือนนะครับ มีนาเป็นตำแหน่งโกอีกครั้งหนึ่ง เมษาเป็นตำแหน่งแพลตินัมพฤษภาเป็นตำแหน่งแพลตินัมถ้าเป็นอย่างนี้ คุณก็ได้สิทธิ์ท่องเที่ยวฮ่องกงมาเก๊าแล้วครับ ยากไหมครับ ไม่ยากเลยครับ หลักสูตร Go for Gold ก็มีให้เราเรียนรู้ เพียงแค่ 4 เดือนต่อจากนี้ ใครที่ยังไม่มีตำแหน่งอะไรเลย คุณก็สามารถเป็นตำแหน่งโกได้ เพราะฉะนั้นเราจบที่ตำแหน่งแพลตินัมผมเชื่อว่าทุกคนได้สิทธิ์ท่องเที่ยว มีบริษัททัวร์ถามผมว่า ไปท่องเที่ยวที่ฮ่องกงครั้งนี้ คุณหมอจะจองกี่ seat หรือกี่ที่นั่ง ผมควรจะตอบเขายังไงดีครับ เขาถามว่ากี่ท่าน พวกเราคิดว่าควร book ที่ไว้กี่ท่านกี่ท่านดีครับ500เลยนะครับ พูดจริงหรือใช้อารมณ์ เอาละเรามาดูก่อนว่าใครอยากไปท่องเที่ยวทริปนี้จริง ๆ บ้างนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมไปในทริปใหญ่เมดิเตอร์เรเนียนให้ say hi อ้าวยกแขนค้างไว้จะได้นับจำนวนหัว นะฮะจะได้ไป book กับบริษัททัวร์ได้ถูกต้อง โอ้โห เกือบหมดห้องเลยนะครับเนี่ย ทั้งห้องนี้เท่าไหร่ครับ300-400ทั้งห้องนี้ประมาณ400กว่า เพราะฉะนั้นเราต้องเหมา ลำไป นะครับ เราต้องเหมาลำไปนะครับ ลงที่ฮ่องกงเอาละมีข่าวดีนะครับ อีกนิดนึงสไลด์ต่อไป นั่นก็คือว่าการรักษายอด 750 PV ถ้าใครรักษายอดอย่างต่อเนื่องนะครับ ในแต่ละเดือนแต่ละเดือน 750 PV มีข่าวดีนะครับ นั่นก็คือว่า เราจะใช้เป็นคะแนนท่องเที่ยวในครั้งถัดไปก็คือ2 cycle point ต่อเดือน แสดงว่าการท่องเที่ยวทริปถัดไป สมมติว่าประกาศว่าจะไปที่ไหนดี สมมติว่าเป็นญี่ปุ่นนะ แต่ยังไม่ได้ประกาศ ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ สมมติว่าเป็นญี่ปุ่น สมมติว่าถ้าไปญี่ปุ่นเราต้องใช้คะแนนเท่าไหร่ ซึ่งก็จะประกาศ ในอีกหลายเดือนข้างหน้า คนที่รักษายอด 750 คะแนนอย่างต่อเนื่อง คุณจะได้ส่วนลดในเรื่องของคะแนนท่องเที่ยว 14 คะแนนครับ เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศง่ายขึ้นไหมครับ ง่ายขึ้น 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 และเราจะให้สิทธิ์ในการเก็บคะแนนท่องเที่ยว 1 ปี เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าทริปท่องเที่ยวจะเป็นทริปที่เติมเต็มชีวิตของพวกเรา ซึ่งผมได้ผ่านประสบการณ์ในการท่องเที่ยวมาตลอดอายุการทำธุรกิจ 13 ปีหลังถึง 30 ทริปด้วยกัน ที่ไหนที่มีการท่องเที่ยวดีๆ ไปที่ไหนนะครับที่มีอาหารการกินดีๆ ผมก็จะเติมเต็มให้กับพวกเรา ได้รับประสบการณ์ที่ดีอย่างนี้นะครับเช่นเดียวกับที่ผมเคยได้ประสบการณ์ และบางครั้งนะครับผมยังอยากจะเติมอะไรบางอย่าง เพื่อทำให้การท่องเที่ยวของ Successmore เป็นการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพและมาตรฐานและดีเลิศที่สุดเพื่อพวกเราทุกคนที่เป็นหุ้นส่วนกับ Successmore ครับ เอาละครับ พูดถึงการท่องเที่ยวทุกคนก็อยากที่จะประสบความสำเร็จ แต่การที่จะประสบความสำเร็จ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกไปถ่ายทอดเรื่องราว ออกไปแบ่งปันโอกาสดีๆของ Successmore ว่า Successmore เรามีความแตกต่าง เมื่อเทียบกับเครือข่ายอื่นๆก่อนหน้านี้อย่างไร สิ่งที่ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือความตั้งใจและแรงบันดาลใจของเราสองท่านก็คือผมกับอาจารย์นพกิจ พอเรามีความรู้เรามีความเข้าใจตรงนี้ หลายท่านที่เข้ามาสัมผัสกับ Successmore ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา จะพบว่า ความแตกต่างที่ชัดที่สุดก็คือว่าเรายอมรับในเรื่องของการ feedback จากพวกเรา ว่าจะมีอะไรนะครับ ที่จะทำให้ Success More ดีขึ้นแล้วเราก็รับฟัง แล้วเราก็พยายามพัฒนา ทำให้วันนี้ Success More เราแข็งแกร่งขึ้น เรามีความต่างในเรื่องของ การที่เราสามารถถ่ายทอดความคิดความรู้นะครับของเราเพื่อช่วยเหลือทำให้ทุกท่านที่ไม่มีประสบการณ์ คุณสามารถประสบความสำเร็จได้จาก Success More Leadership Academy ในเรื่องของสินค้า ผมพิถีพิถันมากในการคัดเลือกผลิตภัณฑ์แต่ละรายการ ซึ่งแน่นอนครับว่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่ออกมาทำให้พวกเราเนี่ยตื่นเต้น แล้วก็มีผลิตภัณฑ์หลายชนิดที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ผลิตภัณฑ์เกี่ยวเรื่องของความสวยความงาม ซึ่งจะทยอยออกมาและมั่นใจครับว่าเราสามารถแข่งกับผลิตภัณฑ์ อื่น ๆ ที่มีมาก่อนหน้านี้แน่นอน และพวกเราจะทำธุรกิจได้ง่าย ๆ จากคุณภาพของผลิตภัณฑ์และราคาที่คุ้มค่าเงิน ถ้าเรามีผลิตภัณฑ์นะครับที่ คุณภาพดีแต่ราคาสูง เราก็ไม่ง่ายที่จะขยายเครือข่ายผู้บริโภค เพราะฉะนั้นอยากให้พวกเรา มั่นใจแบบสุดๆว่าเรามีสินค้าที่มีคุณภาพที่ตอบโจทย์ความต้องการของคนในปัจจุบันนี้แน่นอน ถ้าเราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้กอบกับ branding ของเราแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้น คนรู้จักผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ชื่อว่านิวทรินอล ในระดับที่เข้มขึ้น รู้จักผลิตภัณฑ์ ในกลุ่มสกินแคร์ที่เรากำลังนะครับจะ launch ออกมาในเดือนหน้าที่ชื่อว่าเอสโมเน่เข้มขึ้นเข้มขึ้น ก็จะทำให้เราสร้างเครือข่ายขนาดใหญ่ของผู้บริโภคได้ สุดท้ายเมื่อเรามีเครือข่ายขนาดใหญ่ รายได้ของเราก็สามารถเข้ามาอย่างต่อเนื่องได้ ความสำเร็จของเราเพิ่มมากขึ้น เพื่อการไปท่องเที่ยวต่างประเทศในทุกๆทริปกับ Success More เพื่อเติมเต็มชีวิตของพวกเราทุกคน ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ ยาก เป็นเรื่องที่ง่าย เพียงแต่เราเรียนรู้ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง และใช้เครื่องมือ ทุกอย่าง ที่มีอยู่ใน Success More ขับเคลื่อนองค์กรของเรา สุดท้าย คนในองค์กรของเราก็ประสบความสำเร็จ เราก็ประสบความสำเร็จ ฝากทิ้งท้ายอย่างนี้ครับว่า เป้าหมายของ Success More เราคิดใหญ่ เราอยากเป็นบริษัทเครือข่าย ที่ติด top five นะครับในอีก 10 ปีข้างหน้า เราอยากเป็นบริษัทที่ติด top 10 ในอีก 5 ปีข้างหน้า ซึ่งเราจะไปถึงจุดนั้นได้ ทุกสิ่งทุกอย่างใน Success More จะต้องดีเลิศ ทุกอย่างที่วางแผนงานไว้จะต้องบรรลุเป้าหมายจากความตั้งใจ และจากการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจนะครับ ระหว่างใครครับ ระหว่าง บริษัท ระหว่างสมาชิก และเราจะต้องสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะครับ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของเรา ถึงตอนนั้น ผมเชื่อว่า ทุกชีวิต ที่อยู่ในครอบครัว Success More คุณจะเป็นคนที่ มีความสุขเพิ่มมากขึ้น คุณจะเป็นคนที่มีชีวิตที่มีความหมายมากขึ้น และในท้ายที่สุด คุณจะเป็น คนที่มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นครับ สวัสดีครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้นายแพทย์ Sitthawee เกียรติชวนันท์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเรียนเชิญอยู่บนเวทีค่ะ